เมื่อน้ำคือสิ่งที่สำคัญที่สุดของทุกชีวิตบนโลกใบนี้ เราจึงพยายามที่จะเก็บกักน้ำเอาไว้ใช้ในฤดูแล้งอันโหดร้าย ซึ่งบางพื้นที่ก็กินเวลานานหลายเดือน กว่าที่ฤดูหนาวจะเริ่มต้นขึ้น และชุบชีวิตผืนดินอันแตกระแหงให้กลับมาเขียวขจีขึ้นอีกครั้ง ดังนั้นบรรพบุรุษของเราจึงเรียนรู้ที่จะสร้างเขื่อนขึ้นมา เพื่อชะลอการไหลของน้ำให้นานที่สุด โดยที่เขื่อนบางแห่งก็มีอายุนับพันปีตั้งแต่สร้างขึ้นมา ซึ่งเรื่องราวของเขื่อนโบราณเหล่านี้จะเป็นอย่างไร เชิญหาคำตอบได้ใน 7 เขื่อนโบราณที่ยังคงใช้งานอยู่ 1. เขื่อนอัลแมนซา เขื่อนอัลแมนซาตั้งอยู่ที่เมืองอัลแมนซาบนแม่น้ำ Vega de Belen ซึ่งอยู่ทางภาคตะวันออกของประเทศสเปน เขื่อนแห่งนี้ถูกสร้างขึ้นเมื่อปี 1383 โดยมีวัตถุประสงค์ใช้เป็นแหล่งกักเก็บน้ำและเพื่อรองรับน้ำปริมาณมหาศาลในกรณีที่มีน้ำท่วมเมือง ต่อมาในปี 1586 1736 และ 1921 ก็มีการขยายขนาดของเขื่อนอัลแมนซาออกไปตามลำดับ จนกระทั่งในปัจจุบันเขื่อนอัลแมนซาก็มีความยาว 90 เมตร สูง 25 เมตร โดยมีความจุน้ำ 1.6 ล้านลูกบาศก์เมตร 2. เขื่อน Tonnur Kere หรือโมติตลาบ เขื่อน Tonnur Kere หรือเขื่อนโมติตลาบเป็นเขื่อนที่เก่าแก่มากที่สุดแห่งหนึ่งของโลกที่ยังคงใช้อยู่ มีความยาว 145 เมตร และสูงประมาณ 230 เมตร โดยเขื่อนแห่งนี้ตั้งอยู่ที่รัฐ Kanataka ประเทศอินเดีย ไม่ปรากฏหลักฐานที่แน่ชัดว่าเขื่อน Tonnur Kere สร้างขึ้นในสมัยใดหรือยุคใด แต่นักวรรณคดีสันนิษฐานกันว่าสร้างขึ้นในศตวรรษที่ 12 โดยนักบุญรามานุจจารย์ซึ่งเป็นนักบุญชาวศรีไวษณพ การสร้างเขื่อนแห่งนี้ขึ้นทำให้เกิดทะเลสาบแห่งใหม่ขึ้นมา ซึ่งสุลต่านทิปูก็ได้ตั้งชื่อของทะเลสาบแห่งนี้ว่าทะเลสาบโมติตลาบ ซึ่งมีความหมายว่าทะเลสาบแห่งไข่มุก ดังนั้นเขื่อนแห่งนี้จึงมีชื่อเรียก2ชื่อด้วยประการนี้ เขื่อน Tonnur Kere ทำให้ผู้ที่อาศัยอยู่บริเวณโดยรอบได้รับประโยชน์อันเกี่ยวกับการชลประทานเป็นอย่างมาก 3. เขื่อนซายามาอิเกะ เขื่อน Sayamaike เป็นอ่างเก็บน้ำเทียมประเภทเขื่อนที่เก่าแก่มากที่สุดในประเทศญี่ปุ่น สร้างขึ้นเมื่อปี 616 ซึ่งอยู่ในสมัยอาสุกะ โดยสร้างอยู่บนแม่น้ำนิชิโยเกะ มีความยาว 18.5 เมตร และจุน้ำได้ 2.8 ล้านลูกบาศก์เมตร ในปัจจุบันแม้ว่าเขื่อนยาซามาอิเกะจะลดหน้าที่การเป็นเขื่อนที่ใช้ในการเกษตรไปแล้วก็ตาม แต่กลับเป็นเขื่อนสำคัญที่ช่วยป้องกันไม่ให้น้ำท่วมพื้นที่ในจังหวัดโอซาก้า โดยเฉพาะในช่วงฤดูฝนที่ฝนตกหนัก เมื่อเขื่อนแห่งนี้เป็นเขื่อนที่มีความสำคัญมากแล้ว จึงมีการบูรณะหลายครั้ง กล่าวคือในสมัยนาราก็ได้รับการบูรณะโดยพระสงฆ์เกียวกิ ส่วนในสมัยคามาคุระก็ได้รับการซ่อมแซมโดยโชเกน และในสมัยเอโดะนั้นขุนศึกคาตางิริ คัตสึโมโตะก็เป็นผู้สั่งให้ซ่อมบำรุงเขื่อนแห่งนี้อีกครั้ง และการบูรณะใหญ่ครั้งล่าสุดเกิดขึ้นในปี 1996 ด้วยความที่เขื่อนซายามาอิเกะนั้นถือได้ว่าเป็นสิ่งก่อสร้างแห่งประวัติศาสตร์กว่า 1,400 ปีของชาวญี่ปุ่น ดังนั้นจึงมีการสร้างพิพิธภัณฑ์ซายามาอิเกะขึ้นที่จังหวัดโอซาก้าเพื่อเป็นอนุสรณ์ทางวัฒนธรรมอันยิ่งใหญ่ของชาวญี่ปุ่นอีกด้วย 4. เขื่อนเคลตินาชบาเรตหรือเขื่อนทะเลสาบฮอมส์ เขื่อนเคลตินาชบาเรตหรือเขื่อนทะเลสาบฮอมนี้ตั้งอยู่ในประเทศซีเรีย โดยนักโบราณคดีสันนิษฐานว่าน่าจะสร้างขึ้นในช่วงเวลา 1319 ถึง 1304 ก่อนคริสตกาลหรือว่ากว่า 3,000 ปีมาแล้ว ซึ่งตรงกับรัชสมัยของฟาโรห์ Seti แห่งอียิปต์ ดังนั้นจึงถือได้ว่าเขื่อนเคลตินาชบาเรสคือเขื่อนที่เก่าแก่มากที่สุดในโลกที่ยังคงใช้งานอยู่ เมื่อมีการสร้างเขื่อนเคลตินาชบาเรตขึ้นบนแม่น้ำ Orontes ก็ทำให้ระบบการไหลของสายน้ำเปลี่ยนแปลงไปจนกระทั่งเกิดมาเป็นทะเลสาบฮอมส์ ดังนั้นเขื่อนเคลตินาชบาเรสจึงมีชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าเขื่อนทะเลสาบฮอมส์นั่นเอง แม้ว่าเขื่อนทะเลสาบฮอมส์จะถูกสร้างขึ้นมานานนับพันปีแล้วก็ตาม แต่ในทุกวันนี้มันก็ยังคงใช้งานได้อยู่ และเป็นเขื่อนสำคัญที่แจกจ่ายน้ำผ่านคูคลองสาขาต่างๆ ไปยังเมืองฮอมส์ 5. เขื่อนเคบา เขื่อนเคบาตั้งอยู่บนแม่น้ำเคบา เมืองเคบาประเทศอิหร่าน โดยอยู่ห่างจากเมืองกอมไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ประมาณ 23 กิโลเมตร เขื่อนนี้มีลักษณะเป็นเขื่อนโค้ง โดยนักโบราณคดีสันนิษฐานว่าเขื่อนแห่งนี้สร้างขึ้นในคริสตศักราช 1300 โดยชาวมองโกเลีย ในตอนแรกเขื่อนเคบามีความสูง 24 เมตร แต่ต่อมาในช่วงต้นหรือกลางศตวรรษที่ 17 ก็มีการก่อสันเขื่อนให้สูงขึ้นอีก 2 เมตร เป็น 26 เมตร และยาว 55 เมตร ส่วนโค้งของเขื่อนมีรัศมี 35 เมตร และทำมุม 45 องศา ฐานตั้งอยู่บนหินปูน เขื่อนเคบามีประโยชน์อย่างมากในด้านของการชลประทาน และเป็นเขื่อนแบบโค้งที่เก่าแก่ที่สุดที่ยังคงใช้งานจนถึงปัจจุบัน 6. เขื่อน Dujiangyan เขื่อน Dujiangyan ตั้งอยู่ที่บริเวณที่ราบลุ่มของแม่น้ำหมินเจียง ซึ่งอยู่ห่างจากนครเฉิงตูอันเป็นเมืองเอกของมณฑลเสฉวนเพียง 56 กิโลเมตร เขื่อนนี้มีอายุ 2,200 ปี และถือได้ว่าเป็นเขื่อนดินแห่งแรกของโลกที่ยังคงใช้งานอยู่ในปัจจุบัน โดยผู้ที่ริเริ่มสร้างเขื่อน Dujiangyan ขึ้นก็คือหลี่ปิน ซึ่งเป็นผู้ว่าการมณฑลเสฉวน และเป็นขุนนางในราชสำนักของเจ้าเซียงหวาง ผู้เป็นกษัตริย์แห่งรัฐฉินในยุคจ้วนกัว สาเหตุที่หลี่ปินต้องสร้างเขื่อน Dujiangyan ขึ้นก็เนื่องมาจากว่าเมื่อถึงช่วงฤดูน้ำหลากในทุกปีแล้ว แม่น้ำหมินเจียงก็มักจะเป็นต้นเหตุของอุทกภัยอันรุนแรงอยู่เป็นประจำ ส่วนผู้ที่เป็นบุคคลสำคัญในการควบคุมการก่อสร้างเขื่อนแห่งนี้ก็คือหลี่เอ้อหลาง บุตรชายของหลี่ปิน ซึ่งหลังจากที่เขื่อนแห่งนี้เสร็จสมบูรณ์ลงแล้ว ประชาชนชาวจีนที่อาศัยอยู่ใกล้กับเขื่อนแห่งนี้ก็มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น เนื่องจากได้รับประโยชน์จากเขื่อนทั้งในด้านการชลประทานเพื่อทำการเกษตรเลี้ยงชีพ และการป้องกันอุทกภัย เขื่อน Dujiangyan มีส่วนประกอบสำคัญอยู่ 3 ส่วน คือขั้นแบ่งน้ำรูปปากปลาที่จะแบ่งแม่น้ำหมินเจียงออกเป็น2สาย เพื่อความสะดวกในการจัดการน้ำ ต่อจากนั้นสายน้ำก็จะไหลไปสู่ส่วนที่2 ซึ่งก็คือฝายน้ำล้น อันเป็นจุดเชื่อมต่อไปสู่ส่วนที่3 ก็คือประตูน้ำรูปปากขวด ที่จะระบายน้ำออกไปจากเขื่อนอย่างเหมาะสม ด้วยความที่เขื่อน Dujiangyan ก่อให้เกิดประโยชน์กับประชาชนชาวจีนเป็นจำนวนมาก จึงมีการสร้างวัดเอ๋อหวังเมี่ยวหรือวัดสองกษัตริย์ขึ้นในสมัยราชวงศ์เหนือใต้ ซึ่งอยู่ในช่วงคริสตศักราช 420 ถึง 589 โดยที่ภายในวัดมีรูปปั้นของสองพ่อลูกหลี่ปินและหลี่เอ้อหลางอยู่ด้วย เพื่อเป็นการระลึกถึงบุญคุณของบุคคลทั้งสองนี้ ในปี 2000 องค์การยูเนสโกก็ได้ประกาศให้เขื่อน Dujiangyan เป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรม จึงเท่ากับว่าเป็นการตอกย้ำถึงความเก่าแก่ของเขื่อนแห่งนี้ได้เป็นอย่างดี 7. เขื่อน Proserpina เขื่อน Proserpina ตั้งอยู่ทางทิศเหนือของเมือง Merida ประเทศสเปน นักวรรณคดีสันนิษฐานว่าเขื่อนนี้สร้างขึ้นโดยชาวโรมันเมื่อประมาณคริสตศตวรรษที่ 1 ถึงช่วงต้นของคริสตศตวรรษที่ 2 และเป็นเขื่อนดิน ต่อมาจึงมีการปูคอนกรีตเพื่อความคงทน และเป็นการเพิ่มความแข็งแรงของเขื่อน ส่วนวัตถุประสงค์ของการสร้างเขื่อนแห่งนี้ขึ้นมา ก็เพื่อเป็นการแจกจ่ายน้ำให้กับชาวเมือง Emerita Augusta ได้ใช้ในการอุปโภคและบริโภค แม้ว่าในเวลาต่อมาเมื่ออาณาจักรโรมันอันศักดิ์สิทธิ์จะล่มสลายไปแล้ว และท่อน้ำ Milagros ซึ่งใช้ส่งน้ำจากเขื่อนไปยังชุมชนในเมือง Emerita Augusta จะพังทลายไปก็ตาม แต่เขื่อนแห่งนี้ก็ยังสามารถยืนยงท้าทายกาลเวลาอยู่ได้ ปัจจุบันเขื่อน Proserpina ยังคงใช้งานอยู่ โดยมีความสูง 22 เมตร และยาว 427 เมตร สามารถจุน้ำได้มากถึง 6 ล้านลูกบาศก์เมตร และในปี 1993 องค์การยูเนสโกก็ได้ประกาศให้เขื่อน Proserpina มีฐานะเป็นมรดกโลกอีกด้วย เนื่องจากเขื่อนแห่งนี้อยู่ในพื้นที่ของแหล่งโบราณคดีแห่ง Merida การสร้างเขื่อนคือความพยายามของมนุษย์ที่จะจัดสรรน้ำจากธรรมชาติที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดในสังคม และเป็นสิ่งที่สะท้อนถึงภูมิปัญญาแห่งบรรพบุรุษของเรา แต่ในอนาคตข้างหน้าเราก็อาจจะพัฒนาระบบการจัดการน้ำให้ก้าวหน้าไปอย่างมีประสิทธิภาพมากกว่านี้ โดยที่เขื่อนอาจจะเป็นเพียงอนุสรณ์แห่งวัฒนธรรมอันรุ่งโรจน์ที่หลงเหลือเท่านั้น